สวัสดีค่ะ วันนี้นิดมาแบ่งปันวิธีทำโบติดบาตรพระกันนะคะ วิธีทำง่ายมากๆเลยค่ะ ใช้ริบบิ้นเงานะคะสองเส้นค่ะ เส้นที่หนึ่งความยาวที่สี่เซนติเมตร ส่วนเส้นที่สองมีความยาวที่สามเซนติเมตรครึ่งค่ะ หลังจากนั้นม้วนจะหลดกันแล้วติดกาวค่ะ และกดตรงกลางลงไปนะคะ จะได้เป็นลักษณะโบแบบนี้เลยค่ะ ง่ายมากๆเลย ทำเหมือนกันทั้งสองเส้นนะคะ เป็นแบบเดียวกันค่ะ หลังจากนั้นนำมาซ้อนและติดกันนะคะ ตามด้วยสังวาลค่ะ ใช้สังวาลข้างล่างแล้วติดด้วยโบ ติดด้วยเพชรล้อม เท่านี้ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วค่ะ
ถ้าชอบกดใจกดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้ผู้อื่นได้เห็นนะคะ จะได้เป็นเทคนิคในการทำค่ะ เทคนิคง่ายๆโบติดบาตรพระค่ะ